เพิ่มภูมิต้านทานด้วย ห้า ผักที่มีวิตามินซีสูงที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้โอ้ยตอนนี้คำถามที่เข้ามามากๆเลยก็คือ กินอะไรดีพี่ปลาที่จะทำให้มีภูมิต้านทานในร่างกายเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญคือ ตอนนี้อยากจะทานเป็นอาหารที่มันเป็นธรรมชาติ อาหารที่เราทานแล้วรู้สึกปลอดภัย วันนี้พี่ปลามีคำตอบ หลังจากฟังคลิปนี้จบ คุณจะได้คำตอบเหล่านั้นแล้วก็นำไปใช้กันเลย แต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์และช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่พี่ปลาจะ ลงให้ตลอดและที่สำคัญและที่สำคัญคือ อย่าลืม นำความรู้นี้ไปใช้เรามาฟังกันเลยว่าผักอะไรบ้างที่มีวิตามินซีสูงและช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเรา แน่นอนเลยพี่ปลาบอกเลยว่าวิตามินซีกับผิวพรรณ เป็นของคู่กัน และบอกเลยว่านอกจากวิตามินซีเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเรามีผิวพรรณที่ดีขึ้นแล้ว สิ่งที่เหมาะสมก็คือวิตามินซี จะทำให้ผิวพรรณของเราสวยงาม คราวนี้เรามาดูเลยว่าอาหารอะไรบ้างที่มีวิตามินซีสูง ห้าผักที่เราควรทานมีอะไร ข้อที่หนึ่งพริกหวาน พี่ปลาบอกเลยว่าพริกหวานมีวิตามินซี แปดสิบจุดสี่ มิลลิกรัมต่อร้อยกรัม โอ้โห เยอะเลยนะคะ เราถือว่าเป็นวิตามินซีที่ดีมากเลย แม้จะชื่อว่าพริกหวาน แต่ก็มีรสชาติที่ไม่เผ็ดเหมือนชื่อ พริกหวานสามารถหากินได้ทั้งแบบสดๆ และปรุงสุกในเมนูอาหาร โดยปกติแล้วจะมีสีเขียว เมื่อสุกแล้วจะมีสีแดง ปัจจุบันมีการปรับปรุงพันธุ์ขึ้นใหม่ ทำให้พริกหวานมีทั้งสีแดง สีเหลือง สีม่วงที่เต็มไปด้วยสารอนุมูลต้านอนุมูลอิสระ เบต้าแคโรทีน วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง เหล็กและโพแทสเซียม โดยพริกหวานที่แก่แล้วจะมีสีแดง เหลือง ส้ม หรือม่วง จะให้วิตามินซีเพิ่มขึ้นถึงสองเท่าทีเดียว อือหือ วันนี้อย่าลืม เตรียมเมนูที่สำหรับทำเกี่ยวกับพริกหวาน และพี่ปลาบอกเลยว่าพริกหวานนอกจากจะมีประโยชน์ในเรื่องต่างๆและรสชาติอร่อยมากเลย สอง บรอกโคลี แน่นอน บรอกโคลี วิตามินซี แปดสิบเก้าจุดสอง มิลลิกรัมต่อร้อยกรัม ผักที่มีดอกสีเขียวนี้อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารหลายชนิด ซึ่งพบได้ทั้งส่วนดอกและลำต้น การกินควรกินทั้งส่วนดอกและลำต้นร่วมกัน จะช่วยต้านโรคมะเร็งได้ บรอกโคลีเป็นผักที่ไม่ควรนำไปปรุงอาหาร ด้วยความร้อนที่นานเกินไป เพราะจะทำให้เสียวิตามินและคุณค่าทางอาหาร พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าก่อนที่เราเนี่ยจะนำอาหารหรือผักแต่ละอย่างเนี่ยไปศึกษาหรือไปทำ เราจะต้องรู้ว่าผักแต่ละชนิดมีความแตกต่างกันอย่างไร และแน่นอนบรอกโคลีเขาไม่ชอบที่จะใช้ความร้อนมากๆ จะทำให้มัน สูญเสีย เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณค่าทางอาหารที่สำคัญของบรอกโคลีเราก็จะใช้ลวก ลวกก่อนนะคะ ลวกให้มันสุกในระดับหนึ่ง บางคนก็นำไปผัด บางคนก็นำมาเรียกว่าทานสดๆกับน้ำพริกเลย มาฟังกันต่อแล้วอย่างอื่นมีอะไรอีก แน่นอนตัวที่สามคือผักคะน้า ผักคะน้าจะมีวิตามินซี หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด มิลลิกรัมต่อร้อยกรัม ผักคะน้าสามารถกินได้ตั้งแต่ยังมีขนาดเล็กจนกระทั่งออกดอก กับคุณสมบัติที่ช่วยต้านการเกิดมะเร็ง ช่วยให้เซลล์ทำงานได้ดี และกำจัดสารพิษในร่างกาย ผักคะน้าสามารถนำไปประกอบอาหารได้ บอกเลยว่าหลายชนิดแต่ควรล้างให้สะอาด ทำไมต้องล้างให้สะอาดล่ะ โอ้โห แน่นอนเลย เพื่อช่วยลดการตกค้างของสารเคมีก่อนทุกครั้ง ข้อที่สี่ ผักปวยเล้ง ผักปวยเล้ง อ่า ผักปวยเล้ง หลายคนชอบทานมาฟังกันเลย ผักปวยเล้ง วิตามินซี หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมต่อร้อยกรัม พี่ปลาบอกเลยว่าผักปวยเล้งอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ อย่างเหล็ก แคลเซียม โพแทสเซียม และยังมีกรดโฟลิกที่เป็นส่วนประกอบที่จำเป็นในการสร้างสารซีโรโทนินในระบบเซลล์ประสาท ซึ่งทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายและนอนหลับได้สนิท ห้า มะรุม วิตามินซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิกรัมต่อร้อยกรัม มะรุมเป็นพืชพื้นบ้านที่นิยมนำมาประกอบอาหารได้หลายอย่าง โดยทุกส่วนของต้นมะรุมสามารถกินได้ ใบของมะรุมมีฤทธิ์เป็นยาระบาย ลดไข้ช่วยให้นอนหลับสบาย ป้องกันแผลในกระเพาะอาหาร และช่วยต้านอนุมูลอิสระ นอกจากผักที่พี่ปลาบอกแล้ว เชื่อไหมคะวันนี้ อ่า พี่ปลาเอาผลไม้ ห้า ชนิดที่มีวิตามินซีสูง วิตามินซีสูงนี่อย่างที่บอกจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน และที่สำคัญคือผิวพรรณของเราจะสวยงามขึ้นมาฟังกันเลย หนึ่ง ส้ม ส้มมีวิตามินซี ห้าสิบสามจุดสอง มิลลิกรัมต่อร้อยกรัม ส้มเป็นผลไม้ยอดฮิตที่คนไทยนิยมกิน ด้วยรสชาติเปรี้ยวหวานที่อุดมไปด้วยวิตามินหลายชนิด และมีให้เลือกกินหลากหลายสายพันธุ์ นอกจากนี้ยังมีใยอาหารที่ช่วยในระบบขับถ่ายให้ดีขึ้น และสารโรคเลือดออกตามไรฟัน โดยสามารถกินได้ทั้งจากผลส้มหรือคั้นเป็นน้ำ สอง มะขามป้อม โอ้โห มะขามป้อม เห็นแค่ชื่อก็เป็นไงคะ น้ำลายไหลอยากทานแล้ว แต่ประโยชน์ของมะขามป้อมยังมีมากกว่าที่เราคิดมาฟังกันเลย มะขามป้อม วิตามินซี สองร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิกรัมต่อร้อยกรัม มะขามป้อมเป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมาก และถูกใช้เป็นส่วนประกอบของยารักษาโรคหลายชนิด เช่นไข้หวัดใหญ่ วัณโรค แก้ไอ ภาวะภูมิคุ้มกันอ่อนแอเป็นต้น โดยพบว่าในผลของมะขามป้อมมีสารป้องกันการเกิดออกซิไดซ์ของวิตามินซี ทำให้วิตามินซีไม่เสื่อมสภาพแม้จะถูกความร้อน สาม สตรอเบอรี่ โอ้โห สตรอเบอรี่ ผลไม้สตรอเบอรี่มีประโยชน์อย่างไร มาฟังกันเลย สตรอเบอรี่ วิตามินซี ห้าสิบแปดจุดแปด มิลลิกรัมต่อร้อยกรัม สตรอเบอรี่ถือเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยโภชนาการที่ปลาบอกเลยว่าโหมันหลากหลายทั้งวิตามินและแร่ธาตุรวมถึงสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดที่ช่วยยับยั้งสารก่อมะเร็ง เชื่อไหมคะว่าสตรอเบอรี่ช่วยในการบำรุงดวงตาและลดการเสื่อมสภาพของดวงตา และเพราะว่าในสตรอเบอรี่สดจะให้วิตามินในปริมาณที่มากเลยอ่าไม่ใช่แค่นั้น มาดูผลไม้ใกล้ๆตัวเราที่มีบ่อยแล้วก็หาทานได้ง่ายสี่ฝรั่งโอ้ฝรั่งฝรั่งมีประโยชน์อย่างไรมาฟังกันเลยสี่ฝรั่งฝรั่งบอกเลยว่าวิตามินซีเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบมิลลิกรัมต่อร้อยกรัม แม้ฝรั่งจะเป็นผลไม้ที่ไม่มีรสเปรี้ยวแต่ก็อุดมไปด้วยวิตามินซีในปริมาณมาก โดยพบได้ในบริเวณเปลือกของฝรั่งแต่เมื่อฝรั่งสุกแล้วจะมีปริมาณวิตามินซีที่น้อยลง หรือฝรั่งที่ตัดออกจากต้นแล้วทิ้งไว้เป็นเวลานานก็จะทำให้วิตามินซีนี้เสื่อมสภาพลงได้ข้อที่ห้าอ่ะลิ้นจี่โอ้โหผลไม้ที่หลายคนที่ชอบแล้วรู้ไหมคะว่าลิ้นจี่เนี่ยมีวิตามินซีสูงมากเรามาฟังกันเลยประโยชน์ของลิ้นจี่แน่นอนลิ้นจี่วิตามินซี เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า มิลลิกรัมต่อร้อยกรัม ลิ้นจี่เพียงวันละสามผลก็ได้รับปริมาณวิตามินซีที่ร่างกายต้องการได้ด้วยรสชาติที่หวานหอมและอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุโดยเฉพาะวิตามิน บี หนึ่ง ที่ช่วยป้องกันอาการเหน็บชานอกจากนี้ยังช่วยบำรุงหลอดเลือดและกระดูกและฟันได้ด้วย อื้อหือ ถึงตอนนี้เราจะได้ยินแล้วว่าทั้งผักและผลไม้ที่มีประโยชน์มีวิตามินซีสูง นอกจากจะช่วยให้เป็นไงร่างกายของเราเนี่ยมีผิวพรรณที่สวยงามการเพิ่มภูมิต้านทานในยุคปัจจุบันถือว่าสำคัญมากภาวะที่เราต้องดูแลตัวเองมากมายเพื่อไม่ให้มีการติดเชื้อต่างๆง่ายขึ้นมาลุยกันเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์แล้วเรามาดูกันเลยว่าเราจะดูแลสุขภาพของเราเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลาลุยพันเอ็กเลยค่ะ